ตรงนี้เลยเขาบอกว่าต้องมาชิมชิมอะไร ชิมหมูเฮียหมีเฮียหมีเป็นใครอร่อยยังไง ใช้เนื้อหมูส่วนไหน
ถ้า ยาวใหญ่3สั้นเล็ก4 เล็กมาก5
ยาว เฮ้ย เอาใหม่ดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยอ่ะโอ้ยนั่นหรูหราไปนะ
หรูหราน้ำมันงาก็ไหวอยู่ตอนแรกอะตอนนี้ก็ไม่ไหวละ
ตอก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 
ตอก
ไม่ใช่เข่าครับอันนี้ตอก
แบบนี้ ไม่ต้องตบ
นี่ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
ไม่ต้องตบ
10 บาทแหมตากล้องพามาชิมขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะฮะวันนี้อร่อยจริงๆครับ
ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับตอนนี้ก็อยู่วัดผาสุกมณีจักรครับเราไม่ได้อยู่วัดเราอยู่หน้าวัดครับที่นี่มาทำไมตรงนู้นน่ะนู้นเลยตรงนู้นน่ะตรงนั้นน่ะมาจากทางด่วนนะตรงนั้นน่ะเขาเมืองทองธานีนะมาถึงตรงนี้ใครจะไปเรียนมสธ.ไปสมัครเรียนได้เลยแต่วันนี้ทีมงานบอกว่าไม่ได้มาสมัครเรียนเขาบอกว่าที่นี่หน้าวัดผาสุกมณีจักรตรงนี้เลยเขาบอกว่าต้องมาชิมชิมอะไรชิมหมูเฮียหมีเฮียหมีเป็นใครอร่อยยังไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอบมาก่อนนี่ทำไมนี่วะ อร่อยไม่เหมือนใคร หมูพวงอร่อยที่สุดเขาบอกว่าหมูพวงอร่อยที่สุดอยู่ตรงไหนอยู่นี่ไงเจอแล้วมาเลยโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เฮียหมีฮะ
ครับ
เฮ้ยเฮียหมีเหรอเนี่ย
เฮียหมี
เฮ้ยดูหน้าชัดๆหน่อยดิ เฮียหมีเอ้า เฮ้ย
<laughs> เฮียหมีหมูพวง
หมูพวงตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาแบบว่าเป็นขายเป็นพวงๆเนาะ
ครับ
ถึงเวลาจะซื้อก็พูดทอดเลย
ครับ
แล้วก็ขายเลย
ครับ
อันนี้เด็กๆผมกินนะ
ครับ
ไอ้ที่โตมาเราแตกต่างยังไง
เทคนิคมันก็คือต้องใช้ไม้ตอกเท่านั้น
ไม้ตอกเท่านั้นไม้หน้าสามไม่ได้เลย
ใช่ถ้าเป็น ไม่ได้เลยไม้อย่างอื่นก็ไม่ได้เลยไม่ได้ลูกค้าไม่กิน
ไม้บรรทัด ไม้อะไรไม่ได้ไม้ลงไม่เลียวไม่ได้ ไม่ได้กินเลยเฮียหมีหมูพวงสาขา2เฮ้ยสาขา2สาขา1อยู่ไหนไม่มี
อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ เคยเจอเปล่าสาขา 2อยู่นี่สาขา1
มี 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 ไม่มี
มาถึงตรงนี้เขาบอกว่ามันอร่อยต้องมาดูกันก่อนอร่อยยังไง
ตรงที่ ถือกินเลยไม่ต้องตัด หยิบกินได้เลยใช่ใช่
อ๋อหมายถึงว่า งับงับงับอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ข้างหน้าเนี่ยมีพริกกับเกลือด้วยเหรอ
อันนี้เป็นพริกกุ้งสลิดนรก
อ๋อไม่ใช่พริกกับเกลือไม่ใช่ผลไม้
อันนี้ปลาร้าผัดสุก
เฮ้ยเมื่อก่อนสมัยเด็กไม่เห็นมีอย่างนี้เลยนะ
ครับ
แบบว่าเพิ่ม
เพิ่มมูลค่าทำให้แบบมันดูแบบน่ากินน่าทานขึ้นไปครับ
มูลค่า มีน้ำจิ้มอีกนะ มี3 แบบ มีปลาร้า
มีปลาร้าผัดสุกแล้วก็อันนี้กุ้งสลิดอันนี้กุ้งนรกปลาย่าง
นรกดีมากเลยชื่อนรกแต่อยู่หน้าวัด
ดีมาก <laughs>
แล้วเฮียหมีใครเป็นคนตั้ง
พี่ชายตั้งให้
พี่ชายตั้งให้เฮียหมี
ตัวใหญ่
อ๋อพี่ชายเลยเรียกไอหมีเลย
ใช่ใช่
เฮียหมีแล้วพี่ชายชื่ออะไร
นั่นไงพี่บิว
พี่บิวอ๋ออยู่นู่นนะถ่ายรูปอยู่นู่น
ครับพี่บิว ครับพี่บิวเป็นเชฟพี่บิวเป็นเชฟ
เฮ้ยพี่ชายตัวใหญ่กว่าอีก อ๋อเป็นเชฟเหรอ
ครับเป็นเชฟ
เชฟที่ไหนเชฟที่ไหน
เชฟที่ภูเก็ตคุม
สุดใครสุดใคร
สูตรก็ช่วยกันคิดออกมา
เฮ้ยพูดนานแล้วชิมเถอะ
ชิมเถอะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวให้ชิมเลยพวงละ20
มาอันนี้พวงเท่าไหร่ครับพวงเท่าไหร่
3 พวง50ครับ
พวง 3 พวง50พวงละ 20 1 พวงมีกี่ชิ้น
ครับ ครับ 3ชิ้น
ใช้เนื้อหมูส่วนไหน
ถ้า ยาวใหญ่3สั้นเล็ก4 เล็กมาก5
ยาว เฮ้ยเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
<laughs> ใหญ่ยาว3
ใหญ่ยาว 3สั้นเล็ก4
สั้นเล็ก4 เล็กเล็กมากๆ5 6 7 8ไปเลย
โอ้โหเล็กมากๆฟังแล้วมันเสียวๆเงิน
<laughs>
<laughs> ชิมเลย
ชิมเลย
นะต้องใช้เนื้อส่วนไหน
ใช้เนื้อสันคอเท่านั้นตรงอื่นไม่ได้
ขอเป็นสันคออย่างเดียว
ใช่สันคออย่างเดียวตรงอื่นไม่ได้เด็ดขาดนุ่มเลยจะมีมันติดนิดหน่อย
นุ่มเลย โอ้ยพูดอย่างนี้น่ากินแล้ว
ถ้าใช้ตรงอื่นจะไม่มีมันแต่ตรงสันคอจะมีมัน
แล้ว ดูสะอาดสะอ้านนะนี่ขายแบบของแบบนะมีหมูปิ้งด้วย
ครับ ครับหมูปิ้งด้วย
พี่หมูปิ้งก็ขายแบบนี้ก็ขายแบบไหนขายเดียวกัน
ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าก็บางคนก็เอาสองอย่างเลย
แล้วแต่ลูกค้า รสชาติต่างกันไหม
รสชาติต่างกัน
ต่างกันอันนี้หมูไม่เหมือนกัน
เหมือนกันสันคอเหมือนกัน
สันคอเหมือนกัน
ใช่แต่วิธีการหมักการปรุงการ
เอาเหรอ
ผลิตไม่เหมือนกัน
ชิมเลยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าเวลากินให้ถืออย่างนี้นะ
ใช่ให้ถือกินอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่ถ้าไม่กินอย่างนี้จะไม่อร่อยต้องถือกินเลย
ฮัชชาอันนี้มี3อันแปลว่าอันนี้
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
<laughs> ใหญ่ยาวสาม
อันนี้คือใหญ่ยาวยาวแค่ไหนแค่นี้ ใหญ่ยาวชิมแต่ไม่ต้องจิ้มไหมอ่ะ
จิ้มครับจิ้ม
แต่จริงเดี๋ยวค่อยจิ้มกินนี้ก่อน
ลองชิมสดๆก่อนก็ได้
หอมมาก โอ้ย
แล้วเอาข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆร้อนมากเลยข้าวเหนียวร้อนมาก
เหนียวเหนียว โอ้ยร้อนจริงเลย
ร้อนจริงไหม <laughs> ร้อนจริง ข้าวเหนียวร้อนจริง
โอ้ย มันร้อนจริง
ต้องร้อนตลอดเวลา
โอ้โห
แต่ว่าต้องทนความร้อนตอนใส่ด้วยตอนใส่เราก็ต้องทนความร้อนเหมือนกัน ถึงจะร้อนแล้วมันก็จะได้แบบมันจะได้ feel ตอนกินข้าวเหนียวก็ร้อน
แบบเนี้ยแค่เดียวเออจริงด้วย หอม มันหอม แล้วนุ่มดีมากเลยเพราะมันสันคอ
ครับมันเป็นส่วนของสันคอใช่
หนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มเท่าไหร่
หนึ่งอิ่ม30 บาทแต่ตอนนี้หมูแพงโบก็ขอปรับขึ้นราคานิดนึงแต่ถ้าหมูลงก็ปรับลงอีกลงก็ปรับลงอีกลงตรงตามราคาหมู
ครับ ปรับลงอีก ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่อันนี้
ครับลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ
work นะฮะมันพอดีด้วยรสชาติกำลังดีแค่นี้อิ่มแล้วหนึ่งอิ่มผมกินไปชิ้นหนึ่งแล้วอร่อยมากไปได้มืออยากรู้น้ำจิ้มเขาเป็นไงนะเอาอันแรกก่อนไหม
มี ปลาร้าบองผัดสุก
ปลาร้าบองผัดสุก
ข้าวเหนียวจิ้ม
แบบอีสานแท้ๆจ้ำ อร่อยอ่ะเครื่องปลาร้าดีมากเลยนะชิมต่อยกันเลยชิมต่อยกันเลย
ก็คือ อันนี้ก็คือสลิดครับ
อันนี้ ปลาสลิดเลยใช่ไหม
เนื้อปลาสลิดเลย
เอามาทำยังไงเอามา
เอามาปั่นปรุงเครื่อง
จ้ำ ไปนะ
<coughs>
ปลาสลิดหอมมากๆมันนรกกันบ้าง
กุ้งนรก
กุ้งนรกโอเคแต่ลองชิมมาอุ้ยอันนี้หอม
เนื้อกุ้ง
อันนี้หอมแบบ double ครับมีตัวกลิ่นปลาย่างหอมๆด้วย หอมอีกแล้ว นี่ได้กลิ่นกุ้งชัดเลยอร่อยมากครับ มาถึงร้านแล้ว
ครับ
ไปถึงบ้านได้ไหม
ได้ครับ
บ้านอยู่ไกลไหม
ข้างหลังแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเหรอเดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านกันไปดูวิธีการทำหมูเฮียหมี
ใกล้ๆ
หมูพวงไปดูวิธีการทำแต่ก่อนอื่นสั่งกลับบ้านไปด้วยเลยครับไหนๆก็มาแล้วเขาขายเป็นถ้วยๆเอาแบบ ถ้วยเท่าไหร่นะ10 พวง
10 พวง
เอาให้พี่2 ถ้วยน้ำจิ้มอร่อยมากเลย คือหมูก็อร่อยอยู่แล้วนะตัว3อย่างนี้อร่อยแต่พี่ตั๊กชอบปลาร้ามากเลยปลาร้านี่สุดยอด มาแล้วครับบุกครัวนี่เลยเฮียหมีเอาละเริ่มต้นจากการเป็นหมูพวงที่เขากินอยู่นั้นเป็นหมูส่วนไหน
เป็นหมูของสันคอ
สันคอ
ครับสันคอถ้าตรงอื่นจะไม่ได้ตรงอื่นมันจะแข็งจะมีมันติดนิดหน่อย
ปกติทำกี่หมูทำสองแบบ
ทำซ้ำสองแบบ
อะไรบ้าง
ตอนแรกก็มีหมูพวงหมูพวงก็ขายมา4 ปีเพิ่งมันจะมีหมูปิ้งแค่ปีเดียว
เอาเพิ่งมีหมูปิ้ง
เพิ่งมีหมูปิ้งลูกค้าบอกว่าอยากลองกินหมูปิ้งเฮียหมีดูมั่ง ก็เลยจัดให้ก็เลยนั่งคิดสูตรอยู่
เราใช้เครื่องผสมแบบไหนที่เราคิดเอง
โบราณเลย
โบราณ
มีน้ำตาลปึก
มีอะไรบ้าง
น้ำตาลปิ๊บ
ตาลปี๊บ
รากผักชีพริกไทยสามเกลือครับ
สามเกลอ
แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชเพื่อที่ตอนย่างมันจะไม่หนึ่งติดเตาแล้วก็
โอ
ทำให้หมูนุ่ม
้ ครับ
เราจะใช้น้ำมันงาก็ได้แล้วแต่
โอ้นั่นหรูหราไปนะ
หรูหราน้ำมันงาก็ไหวอยู่ตอนแรกอะตอนนี้ก็ไม่ไหวละ
ประเด็นคือหมูหั่นต่างกันไหมหมูปิ้ง
หั่นต่างกันหมูปิ้งก็จะแบบหั่นบางมากสไลด์บางมากเลยต้องใช้มีดสไลด์บางมาก
สังเกตมีดนะนี่เขียงหมูมาเองนะท่านผู้ชม
สั่งทำครับ
สั่งทำเลยนะ
สั่งทำเป็นของตัวเองเลย
เป็นของตัวเองแปลว่าตอนมาซื้อหมูมาซื้อเป็นก้อนๆมาเลย
สไลด์บางๆ ซื้อเป็นก้อนละ5 โล 10 โลอันนี้คือเป็นหมูปิ้งมันจะต้องบาง้แบบนี้เพื่อที่เวลาเราหมักเนื้อมันจะได้นุ่มเข้าเนื้อเข้ารสชาติเข้าเครื่องปรุง
โอ เข้าเนื้อ ไอ้จำเป็นมากนะครับหมูปิ้งต้องนุ่ม
อันนี้ของหมูพวง
หมูพวงอันนี้ใช้สันคอ
หมูพวงเราแล่ก่อน มาเป็นก้อนก่อนมาเป็นก้อนเราก็มาแล่เป็นแผ่น
ครับ
เพื่อที่ทำงานง่าย
อันนี้เห็นว่าเขาแล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหดูวิธีการหั่นนี่
ใช่ แล่ไปแล้ว
เขาหั่นนี่หั่นออกนะฮะนี่ เซฟอย่าไปคัดเกรดอีกทีนึงใช่ไหมตอนเสียบ
ตอนเสียบนี่เราจะต้องไปคัดอีกทีนึงครับว่าให้น้ำหนักมันคงที่ว่าไม่เยอะไปไม่มากไป
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเสียบทีหลังนะครับตอนนี้ดูวิธีการหั่นกับการหมักกันเลยนะครับ หมูพวงจะหนากว่าเนาะ
หมูพวงหนากว่าน้ำหนักหนากว่า
ครับถ้าขายเป็นโลโลเท่าไหร่
ขายเป็นโล ถ้ารวมทุกสิ่งทุกอย่างค่าหมักค่าเครื่องก็อยู่ที่ 350 ราคาขายส่งโลละ 350แต่ถ้าซื้อเป็นพวงพวงละ20
ราคาขายใช่ไหม โอ้
บาท
นี่หมูเราก็ไปเลือกเองด้วย
เลือกเอง
เพราะฉะนั้นเรามีแหล่งประจำของเราเราเลือกเองเพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจว่า
เลือกเอง ใช่ เลือกเองทุกก้อน
ดูครับดูการแล่ครับนี่มีดก็คมกริบนะครับหลังจากนี้ไปก็ประมาณสักอันนี้เที่ยงคืนจะเสร็จไหมฮะ
เสร็จครับพี่
เห็นว่าสัดส่วนนี่ประมาณกิโล50โลได้ไหม
เราจะหมักอยู่ที่รอบละ10 โลครับ
รอบละ10 โลนะที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
ครับจะ 20 30 40เราก็ต้องหมักรอบละ10 โลครับ
ที่เห็นอยู่นี่ท่านผู้ชมสามารถนะครับเอาเป็นต้นแบบได้เลยฮะ อยากทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองดูแบบนี้บ้างคุณบัวก็ไม่ได้ห้ามนะ
ไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ได้กักด้วยครับ
ไม่ได้ห่วง ไม่ได้กักนะครับ
ให้หมดเลยไม่ได้กัก
ดูทำเลของคุณให้ดีครับเอาละครับต่อไปเป็นการขั้นตอนการใส่เครื่องหมัก
ใส่เครื่องหมัก
มีอะไรบ้างใส่มาเลย
ก็จะมีน้ำตาล
มีน้ำตาลอย่างดีนะฮะพวกน้ำตาลอ้อยน้ำตาลโตนดเลยน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ น้ำตาลมะพร้าว
หอมๆเนาะ
ครับ
แปลกนะอย่างนี้พวกน้ำตาลทรายไม่ได้นะทรายขาวน้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทราย มันจะไม่หอมเหมือนน้ำตาลปี๊บ
นะ
น้ำตาลโตนดเรา
ครับอันนี้เรื่องจริงครับ
น้ำมันพืช
นี่น้ำมันพืชอันนี้ใส่เพื่อให้นุ่มเหนียวด้วย
ใส่เพื่อให้นุ่ม
นุ่ม เหมือนนวดคนนะต้องทาน้ำมันหน่อยนะ
มีกระเทียม <laughs> สามเกลือใส่ให้มันหอม
สามเกลือ ขนาดมีสามเกลือยังต้องใส่กระเทียมเติมเลยนะ
เกลือ ใส่แทนน้ำปลา ไม่ต้องใส่น้ำปลา
อันนี้พวก
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ซอสฝาเขียวปรุงรส
ครับ
พริกไทย
ครับ
พริกไทยเม็ด
ใส่เยอะดีเหมือนกันนะตำเองด้วยนะ
ตำก่อน ครับตำเอง ใส่ตามความต้องการเรา ใส่เยอะใส่น้อย
อ๋อ อันนี้กะเอา
กะเอา
แล้วก็นวดไปนวดนานแค่ไหนครับ
นวดก็ประมาณ 5-10 นาทีครับ
แล้วก็ไปทำยังไงครับ
เอาไปผึ่งก่อน
อ๋อต้องผึ่งนิดนึง
ผึ่งลมให้หมาดๆนิดนึง
ครับ
แล้วก็เอาไป ซีลใส่ถุงแช่เย็น ย่างขายได้เลย
อ๋อ อ๋อ
หรือถ้าเร่งรีบก็หมักไว้สัก 30 นาที ไม่ต้องแช่เย็นก็ได้
ครับ อ๋อ
ร้อยขายได้เลย
โอ้โหดูสีสวยครับ หอม
หอมเครื่องปรุง
เครื่องปรุงใช่ครับอันนี้นวดไปเรื่อยๆนะครับนวดจนมันเข้าเนื้อ พักไว้ก่อนแป๊บนึงครับ
รอเซตตัว แล้วก็ ย่าง
พักแล้ว
พักแล้ว
ถึงเวลาต้องร้อยนี่มาดูกันว่าเขาใช้ตอกยังไงครับตอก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 
ร้อย ตอก
ไม่ใช่เข่าครับอันนี้ตอก
แบบนี้ ตัดแหลมข้างหนึ่ง
แหลมๆอย่างนี้นะ
ใช่
ดูนะฮะวิธีการใส่
แล้วก็ต้องยาวประมาณนี้ ยาวกว่านี้ไม่ได้
อันนี้เขาวัดมาแล้วครับ
กะมาแล้ว
เรียบร้อยชำนาญแล้ว เสียบบ่อยแล้ว
เสียบบ่อย3 เส้น
เร็วมากครับปั๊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 บเลยต้องตัดปลายด้วย
ก็มัด ครับ แล้วก็พอร้อยเสร็จแล้วก็ต้องหมุนให้มาอยู่ตรงปมที่เรามัด
แล้วไงต่ออย่างนี้เลย
ตัดส่วนเกินที่ออก
อ๋อเหรอครับต้องตัดด้วย
ครับ ครับ เวลาเราเก็บ
อันนี้คือถ้าเกิดไปเก็บใส่ถุงก็จะแทงถุงขาดใช่ไหม
ใช่ มันจะแทงถุงต้องตัดออก แล้วก็เวลาย่างครับ มันจะได้ไม่ต้องไปเกี่ยวกันกับพวงอื่น
ไอ้ตอกเนี่ยมันทำให้หมูหอมขึ้นไหม
มันไทยๆดีครับ
มันคือวัตถุธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
การย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาหมายถึงว่าใช้ไฟแรงแค่ไหน
ต้องปรับไฟไม่แรงมากครับ
ไม่แรงมาก
ถ้าแรงมากก็ตอกไหม้ ถ้าตอกไหม้ลูกค้าก็ไม่เอา
ไม่เอาอีก
เพราะมันไม่ได้หิ้ว
มันขาด
ครับมันขาด มันไม่สวย
ใช่ไหม
ครับต้องย่างยังไงไม่ให้ตอกขาดก็คือปรับไฟพอดีพอดีไม่แรงมาก
มันต้องหิ้วได้
ไม่เบาเกินไป
พวงหนึ่งคิดว่าย่างใช้เวลาเท่าไหร่
5 นาทีครับ
เสร็จเลยรอได้ตามนั้น
ครับ
อันนี้สังเกตนะฮะว่าจะมีมันแทรกทุกๆอันเลยนะครับสลับไปสลับมาก็แทงเข้าได้นะ
ครับ แทงเข้าได้มันแหลม ตัดให้ปลายมันแหลมด้านนึง เพื่อที่เอาไปแทง
ตัดผิดก็แทงไม่เข้านะ
ตัดผิดก็แทงไม่เข้า
ตอกนี่ทำมันเล่นไปมันแทงไม่เข้าเหมือนกันนะ
ถ้าตัดจากด้านแข็งไปหาด้านอ่อน เราจะแทงไม่เข้า
มันกลายเป็นทู่เลย
ครับทู่เลย มัดให้แน่นๆ แล้วก็ลองดึงดูหลุดไหม อันนี้คือแน่นแล้วครับ
อย่างนี้ใช้ได้แล้ว
ไม่หลุดแล้วก็
แล้วก็ล่นไปข้างหนึ่ง
ล่นไปข้างนึงฝั่งที่เป็นปม แล้วเวลาขึ้นย่างก็จะได้เรียงกันแบบนี้
ครับ
เรียงกันเรียงกัน
ฮะสุดยอด
ร้อยเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยที่เห็นอยู่นี่เป็นหมูพวงอันนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
คือ ผึ่งลม
ผึ่งลมอย่างที่เห็นโอ้โหนี่เป็นแผงอย่างนี้เลยผึ่งลมแล้วก็นานแค่ไหน
ใช่ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
พร้อมย่างเลย
ใช่ย่างขายได้เลย
จริงๆถ้าเกิดซื้อกลับบ้านเหมาสมมติเหมามาเลยโอ้ยอย่างนี้ครับผมมาเหมาเลยปุ๊บเอากลับบ้านเอาไปทอดได้ไหม
ได้ครับ
อีกแบบหนึ่งก็ได้
แล้วแต่เอาไปอบก็ได้
อบก็ได้ทอดก็ได้ย่างก็ได้แต่ที่นี่เขาย่างกันนะที่แน่คือ
อบเวฟก็ได้ครับใช่ ใช่ ย่างก็ได้อบก็ได้ใช่
มันนุ่มเมื่อกี้อยากชิมแล้ว อันนี้คือหมูพวงของเฮียหมีหมูพวงประเด็นคือเมื่อกี้เราชิมแล้วหมูพวงอร่อยมากกับข้าวเหนียวน้ำจิ้ม3อย่างอร่อยมากเขาต่อยอดด้วยอะไรนะ
ครับคือหมูพวง หมูปิ้ง
หมูปิ้งที่บอกว่าเพิ่งทำมาเรายังไม่ได้ชิมครับ
หมูปิ้งสูตรโบราณ
สูตรโบราณต่อยอดกับหมูปิ้งโบราณนี่ต่อยอด
หมูปิ้งโบราณของเราก็ต่างจากหมูปิ้งทั่วไปก็คือมันไม่ได้บดครับ
ครับ ไม่ได้บดเป็นชิ้นๆรับรองว่ากัดปั๊บได้เจอหมูเป็นชิ้น
ครับ เป็นชิ้นๆเลยเราหั่นเป็นชิ้นเลย ผสมมันใช้สันคอผสมมัน
นะฮะสมัยนี้ปกติแล้วถ้าเกิดกินหมูปิ้งสมัยใหม่จะเห็นเป็นหมูบดส่วนใหญ่แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่อยู่นี่ประมาณ10 กิโลนะครับ
10 โล
ครับ
ถ้า ไอหมูพวงอ่ะคือเราทำเมื่อกี้เราลงไปในเนื้อได้เลย ครับไม่เป็นไรเพราะเขาชิ้นใหญ่
แต่อันนี้ไม่ได้
ครับครับเขาชิ้นใหญ่แต่นี่เขาชิ้นน้อย
แต่ว่าอันนี้ต้องให้มันละลายหมดก่อน
ละเอียด ใช่เราต้องปรุงเครื่องปรุงต่างหาก
ครับ
แยกจากเนื้อของเขา
ครับ
เราจะไม่ผสมใส่เนื้อเขา
นี่
เอาเนื้อมาใส่ทีหลัง
ใส่เลยบ้างครับตอนนี้
กระเทียม
มีกระเทียมสด
กระเทียมซีอิ๊วขาว
ครับ
ซีอิ๊วดำหวาน
ดำหวานนะครับอันนี้
ครับ น้ำมันหอย
น้ำมันหอยอีกเหมือนกัน
รากผักชีกับกระเทียมพริกไทยครับ
สามเกลอ
สามเกลอก็น้ำมันพืชหรือน้ำมันงาก็ได้ค่ะตามความต้องการของเรา
ครับ แล้วแต่คนจะหรูหราสักขนาดไหนมาใหม่
ได้หมด ซอสฝาเขียว
ฝาเขียวครับอันนี้
ครับพริกไทยเม็ด
ไม่ใช่เอามาตำเองนะฮะอันนี้
ครับตำเอง
ผมชอบตรงไหนเขาทำทุกอย่างเองอะเขาตำเองเขาจัดการหั่นเองสับเอง
ก็ ใช่
นี่ทำซอสเองได้คนทำไปแล้วนะฮะ ข้าวเหนียวหุงกิโล
อื่นเผื่อ ข้าวเหนียวหุงทีละครึ่งถังหรือถังหนึ่งแล้วแต่ครับแล้วแต่วันโบจะรู้ว่าวันนี้ยอดเท่านี้เท่านี้ครับ แล้วก็เอาหมูออกไปเท่านี้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอาหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป
อย่างนี้แปลว่าต้องหมักนานแค่ไหน
อันนี้หมักข้ามคืนครับหมูปิ้งจะค่อนข้างยากหน่อย
อ๋อครับต้องหมักนานเพราะว่าต้องให้แป้งเข้าด้วยอะไรเข้าหมดเลยเนาะ
ใช่หมักนานครับ แต่ถ้าจะเอาแบบเร่งรีบอ่ะเราก็แช่ตู้เย็นประมาณครึ่งถึง1
จิ
ชั่วโมง
อันนี้ต้องนวดนานไหมครับ
ก็ประมาณ10 นาทีครับ
ครับ
5 ถึง 10 นาที
อันนี้ดูเยอะกว่าหมูพวงเมื่อกี้เยอะนะครับ
เยอะเพราะว่าเราสไลด์เราสไลด์เนื้อแล้วเนื้อมันได้เยอะอันนี้เป็นชิ้นมันน้อยหมูพวงอ่ะหมูพวงมันเป็นชิ้นใหญ่
ครับ
มันเลยดูน้อยแต่หมูปิ้งเท่ากัน 10 โลเท่ากันแต่ว่ามันบางครับ10
หมูปิ้งมันจะบางอ๋อที่10 โลเท่ากันนะ
โลเท่ากัน
อ๋อแต่ความที่มันบาง
แล้วก็จะมีมันหมูครึ่งโล
ครับ
10 โลต่อครึ่งโล
อ๋อโอ้โหน้อยมากเลยนะโอ้
ถ้าเนื้อ20ก็มัน1 โล โบจะซื้อมาเป็นเซตเซตละ20ก็ให้ทางร้านเขาแยกให้ว่า10ต่อครึ่ง
โห 10ต่อครึ่งโล 20ก็คือ1โล
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ
น้อย
น้อยมากอันนี้ฟันธงผมรับรองเลยว่าอันนี้น้อยมาก
ไม่ถึง 5% เลยมันจะเน้นเนื้อเนี่ยครับดูเลยจะเน้นเนื้อมากกว่ามันครับจะเอามันแข็งแค่ครึ่งโลเอง
คือบอกเลยว่ามัน จริงๆอ่ะ โอ้รับรองว่าได้คุณภาพครับได้คุณภาพของเนื้อจริงๆ
เนื้อเน้นๆเลยแล้วก็ ขายไม่ได้แพง
ขายไม่แพงด้วย
แบบ ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้
ขายไม้ละเท่าไหร่
10 บาท
ไม้ละ10 บาทเดี๋ยวดูกันไม้ขนาดไหน
ครับ
แล้วอร่อยขนาดไหนอยากกินแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ชิมเลย
โอเคครับ
โอเคทิ้งไว้หมักครับ
ทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงเราก็จะมาเสียบกันได้
ครึ่งชั่วโมงเสียบไม้
ครึ่งชั่วโมงเสียบได้เลย
โหนี่เตาร้อนมากเลยครับ เราลงได้เลยไม่ต้องกลัวติดเลยเหรอ
ย่างได้เลยไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าส่วนผสมมีน้ำมัน
อ๋อเราหมักน้ำมันไว้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ น้ำมันทำให้หมูนุ่มด้วยทำให้ไม่ติดเตาด้วย
ดูการเสียบนะครับสังเกตว่าการเสียบเขาจะเสียบยังไงนะฮะเป็นหมูชิ้นๆนะนี่
เสียบแบบนี้เลยไม่ต้องเอาไปวางโต๊ะวางเขียงเลยเสียบย่างได้เลย
อันนี้แบบโบราณจริงครับ
ครับโบราณจริง
เสียบแบบนี้ไม่ต้องมีบล็อกอัดชกอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ ออกไปขายก็เสียบย่างหน้าร้านเลย
ตรงนั้นเลยให้เห็นเลยครับเสียบกันเห็นเลยมันกำหนดไหมว่าชิ้นไม้หนึ่งมีกี่ชิ้น
ตรงนั้นเลย เนื้อมันเนื้อเนื้อมัน
นี่ท่องเป็นสูตร
ห้าชิ้น
<laughs> มันเนื้อเนื้อเนื้อมันมันเนื้อ
<laughs> ใช่ตอนทำใหม่ๆเสียบใหม่ๆก็ท่องมันเนื้อเนื้อมันบางทีก็ใส่ผิดใส่เนื้อมันมันมัน
มันยังกระท่องคาถานะ
<laughs> ถึงจะ เนื้อมันมันเนื้อ
นี่เนื้อเยอะนะครับ
เนื้อเน้นๆเลยนะ
นี่คือแบบไม่ได้กระจายยาวๆเลยนะอัดงี้เลยอัดทับๆๆๆเลยนะนี่ไม่ได้น้อยนะเนี่ย
ใช่ ไม่ต้องตบ ไม่ต้องตบ
10 บาท เดี๋ยวนี้เป็นย่างแบบแผ่ๆแล้วแผ่ๆแบนๆอะ
ตบตบเขาจะตบก่อนตบแปะแปะแปะก่อน
แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะกระจายถึงไหนแล้ว
ใช่แต่เราไม่ต้องตบ
นี่ต้องตบเลยนี่อัดเลยเห็นเลยเป็นก้อนอย่างนี้เลย
วางไปเลย กินไปเลยฉ่ำๆเนื้อเน้นๆ
โอ้ โหดูดิดูดิดูดิ นี่เนื้อเยอะเนื้อนี่10 บาทนะ10 บาท
10 บาท
เอาหมูพวงมาย่างเลยไหม มาแล้วหมูพวงย่างเลย
อันนี้หมูพวง หมูพวงก็
นี่หมูพวง
เนื้อเน้นๆเลยเดี๋ยวขึ้นเตานี้ก็ได้
โอ้ยสุดยอด โอ้ยเตาผมชอบเตาเลยเตาสมัยใหม่ดีฮะควันน้อยด้วยนะฮะ
แต่ต้องขูดทุกครั้งที
ก็ต้อ่งล้างทุกครั้งนะแต่เขาจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ข้างในนะฮะโอเค
เราใช่ ใช่มีน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงให้มันเย็นความร้อนอยู่ด้านข้างเพื่อที่ไม่ให้มีควันขึ้นมา
ดูดิครับแล้วมันเกรียมดีครับไฟมันถึงอะ
ติด
ไฟมันถึงมันก็จะเกรียมๆอย่างนี้นะ ดูดิครับเอ้ยนี่สุดยอด โหสวยครับ ครับสรุปว่าสุกไหมครับนี่
ถูกแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟเลยเห็นตัด
ทานได้เลย
ออกอันนี้คือแต่งเลยบางคนก็ชอบ
แต่งครับแต่งตัวที่มันไหม้นิดหน่อยบางคนก็บอกว่าไม่ต้องตัดได้ไหมอร่อยเสียดายมันหอม
อันนี้ชิมได้เลยใช่ไหม
ชิมได้เลยค่ะสุกแล้วทานได้เลย
งั้นเปิดเลยนะ <laughs> ครับขออนุญาตครับนี่คุณผู้ชมครับโอ้ยนี่10 บาทไม่อยากเชื่อเลยดูดิเด้งๆอย่างนี้เลย นี่ดู เนื้ออันนี้ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่เนื้อชิ้นเดียวแล้วแผ่นะเป็นเนื้อย่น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 ทับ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 กัน รสชาติแน่นมากแน่นมันไม่ใช่หมูปิ้งแบบ รสชาติหมูปิ้งหมูปิ้งไม่ใช่ อันนี้รสชาติแบบหมูปิ้งที่รสชาติมีความหอมมีความแน่นของรสชาติมากครับคือเข้าเครื่องดีมากเลยนะเครื่องแน่นมากอันนี้ข้าวเหนียวต้องตามมาทันทีนะครับไม่ได้เค็มนะครับแต่ว่ารสชาติแน่นคือกลมกล่อม รสจัดและอร่อย สุดยอดนี่คือเมนูต่อยอดของเฮียหมีหรือคุณโบอร่อยจนคุณต้องลองเขาบอกว่าติดป้ายอะไรนะโคตรอร่อยใช่ไหม
อร่อยโคตรๆต้องลอง
<laughs> อร่อยโคตรโคตรต้องลองโอเคครับถ้าอยากจะมากินอยากจะมาลองต้องมาลองเลยหน้าวัดผาสุกมณีจักรเนาะ
ครับหน้าวัดผาสุกมณีจักรเมืองทอง
ตรง เรียกเมืองทอง โซนนี้เลยมาไม่ยากหรอก search หน้าวัดตรงข้ามเป๊ะขายวันไหนบ้าง
พิมพ์ชื่อร้านเลยครับขึ้นในแมป
ชื่อร้าน
ร้านเฮียหมีหมูพวงครับพิมพ์เลยปักหมุดมาเลยครับได้ตลอด
เฮีย สั่งเป็นโลก็ได้นะ
เป็นโลก็ได้
เอากลับไปทอดเองเอาไปย่างเองก็ได้เหมือนกัน
ครับ ไปย่างไปทอดไปเวฟได้หมดเลย
การันตีครับว่าไม่ผิดหวังถึงพริกจริงๆวันนี้มาลองแล้วผมการันตีแหมตากล้องพามาชิมขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะฮะวันนี้อร่อยจริงๆครับ
อร่อย
โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับวันศุกร์ 1 ทุ่มตรงกับถึงพริกจริงๆอย่าลืมนะครับแนะนำติชมกันมาครับเรื่องของวัตถุดิบที่อร่อยอร่อยคุณสามารถบอกเราได้พาไปดูของเก่งๆต้องว่าชื่นชมเขาเริ่มจาก inspiration หรือแรงบันดาลใจเดียวคือการกินหมูพวงและอร่อยวันนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอันนี้ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบที่น่าสนใจแต่ต้องชื่นชมเพราะมันอร่อยจริงๆโอเควันนี้ สุดยอดครับขอบคุณมากครับเฮียหมีครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าไหว้ทั้งหมูเลย ไหว้ทั้งหมูของเฮียหมีแหละ
ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง